ความสำเร็จที่ลูกอยากได้ ทำไมนะลูกอาจจะพูดว่า ฉันทำดีแล้วนะ ฉันคบคนดีแล้วนะ ฉันก็อยู่ในสังคมที่ดีแล้วนะ ทำไมไม่สำเร็จสักที ขายประกันฉันก็ไป อย่างแม่จิ๊บทำงานขายประกันนะลูกเนาะ ก็จะมักจะได้ยินว่าหนูก็ฟังวิชาการทุกครั้ง หนูก็ไปขายตามกฎเกณฑ์ หนูก็ทำดีแล้ว ถ้าเช่นนั้นลูกลองฟังซิว่า ลูกขาดสิ่งใดในเหตุสมปรารถนาที่พระพุทธเจ้าตรัสคือ 1 ศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง 2 ปฏิบัติตามศีลห้าข้อครบสมบูรณ์แล้วหรือยัง 3 สะสมการฟังธรรม คือฟังธรรมะแล้วก็ท่องให้คล่องปากขึ้นใจเพียงบทเดียวแล้วหรือยัง เช่นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยก็เป็นบทหนึ่งของพระองค์ แต่เราก็จะต้องทำความเข้าใจสิ่งนี้ 4 จาคะ เราให้ทาน เราให้ทานแล้วหรือยัง ให้ทานนี้ทั้งกายวาจาใจนะคะลูกขา คือและไม่ต้องหวังผลตอบแทนด้วย จาคะแล้วนะคะ ปัญญา แล้วทั้งหมดเราครบสมบูรณ์แบบในสี่ข้อแล้ว เราเกิดปัญญาแล้วหรือยัง ปัญญาของเราก็คือ แยกแยะ วิเคราะห์ตัวเองได้ วิเคราะห์คนอื่นได้ มองเห็นความผิดถูกได้อย่างเด่นชัดแล้วหรือยัง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราควรปฏิบัติ อย่างเช่นลูกๆมาฟังวิชาการการขายประกันชีวิต ลูกทำพร้อมแล้วหรือยัง ลูกฟังสมบูรณ์แล้วยัง โอเคนะคะ ลูกฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ แม่จิ๊บจะฝากให้ท่าน ผอ. สุนัยโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน